สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NP's Channel ช่องหอมของเราเองรีวิวง่ายๆ สไตล์ เอ็น พี ค่ะ วันนี้นะคะตามชื่อ episode ของเราเลยคือการรวมน้ำหอม สิบสอง ตัวดังที่สาวๆชื่นชอบแต่เราดันไม่ชอบนะคะ และสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราไม่ได้จะมา discredit หรือว่าจะมาดราม่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ก็คือน้ำหอมเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ ก็เหมือนกับอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้านะคะ ทุกคนมีไลฟ์สไตล์มีความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไป คือมันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ผิดแปลกอะไร ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะคะว่าใน สิบสอง ตัวนี้มีตัวไหนบ้างเราขออนุญาตบอกอ่า type น้ำหอมที่เราชอบแล้วก็ไม่ชอบก่อนละกัน แล้วก็ บอกช่วงอายุเราก็เราด้วยไปเลยแล้วกันเนาะ คือเราอายุ ยี่สิบเก้า นะคะ คือแล้วเราก็ชอบน้ำหอมที่มีความ feminine หน่อยหวานสดชื่น อมเปรี้ยว floral fruity woody ได้นะคะ แล้วก็ soft spicy ค่ะ แล้วก็ในส่วนน้ำหอมที่เราไม่ค่อยจะชอบนะคะ ก็จะเป็น น้ำหอมจำพวก powdery แบบ strong soapy แบบสบู่หนักๆ หรือว่า white floral strong spicy แบบ spicy แบบหนักๆ หรือว่า sharp sweet แบบหวานมากๆ และและก็ musky หนักๆนะคะ นัก musky หนักๆ เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ว่าเราก็ไปชมกันเลยว่า สิบสอง กลิ่นที่เรานำมามีตัวไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ มาจากบ้านเกอแรงค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Isolence นะคะ ตัวนี้โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Violet Powdery Note นะคะ มี Iris แล้วก็ Red Berry ค่ะ คือโน้ตมีไม่ไม่เยอะมากนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แปลกมากสำหรับเราเลย คือเป็นกลิ่น ที่แบบ กลิ่นกลิ่นเขาเหมือนยาแก้ไอผสมแป้ง เป็นความ Violet แล้วก็ Iris คือเขาค่อนข้างจะโอแฟชั่นเลย คือเราคิดถึงแบบผู้หญิงสูงวัยแบบคุณย่าคุณยาย แต่เป็นคุณหญิงย่าคุณหญิงยายนะคะ เป็นผู้ดีที่สูงวัย เป็นผู้หญิงสูงอายุ ที่แบบมีความแฟนซีอะค่ะ คือตั้งแต่เราได้เขามา เราไม่เคยฉีดเขาเลย คือได้แค่ฉีดลองดมเท่านั้นเลย คือเรา blind มาตามยูทูบเบอร์สาวฝรั่งท่านหนึ่งค่ะ คือเขาหน้าตาสวย แล้วก็เขารีวิวน้ำหอมที่ หลายตัวมากเลยที่เราอะมีเหมือนกับเขา เราก็เลยตัดสินใจลองซื้อตามเขามา แต่พอได้มาแล้วเราก็แบบรู้สึกเสียดายมากๆ ดูจากสีน้ำเขาแล้วมันเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ กลิ่นน่าจะแบบไม่น่าจะใช้ยาก แต่สำหรับเราแล้วคือพอได้มาแล้ว เราดันไม่ชอบ แต่ถ้าตัวนี้เราว่าเหมาะมากเลยที่จะซื้อเป็นของขวัญแบบให้ผู้สูงอายุแบบคุณย่าคุณยายหรือว่าคุณแม่ อันนี้น่าจะเหมาะมากค่ะ ตัวที่สองนะคะ Issey Miyake ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ อี ดี ที นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะเป็นหมู่มวลดอกไม้เลย ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวค่ะ freesia rose lily นะคะ peony carnation มี tuberose มี osmanthus แล้วก็มีความ woody amber note เข้ามาด้วย กลิ่นนี้เป็นกลิ่นดอกไม้ขาวค่ะ จำพวก ลิลลี่ ฟรีเซีย ที่นำมาแบบเด่นมากๆเลย คือเขามีความ watery มีความสดชื่นนะคะ เราคิดว่าใครที่ชอบลิลลี่นะคะ น่าจะชอบกลิ่นนี้กัน แต่สำหรับเราแล้ว กลิ่นนี้ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นดอกไม้แบบ เราคิดว่ามันดอกไม้ไปหน่อย ไปหน่อยสำหรับเรา แล้วเขาก็แบบให้ความรู้สึกแบบเฉยๆ จืดๆ คือแบบ อืดๆ อื่นๆ คือแบบไม่ได้ชอบนะ แต่ก็แบบไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เกลียดเขา แต่ว่ามันแค่แบบมันไม่ได้รู้สึกว้าวอะทุกคน คือแบบมันรู้สึกแบบจืดๆ เฉยๆ เป็นผู้หญิงแบบเฉยๆอะ เออ มันไม่แบบ มันไม่มีความแบบอะไรสักอย่างที่แบบขึ้นมา ก็ตั้งแต่เราซื้อมาก็แบบไม่ได้ ไม่เคยฉีดเขาเลย ฉีดเขาแค่แบบลองเขาเฉยๆ กลิ่นนี้ก็คือบลายอีกแล้ว แต่ว่ามีหลายตัวมากๆเลยของ Issey Miyake ที่เราอยากจะลอง ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวสีชมพูหรือว่าตัวสีส้มนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ไปลองเขาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีค่ะ ตัวที่สามนะคะ เป็น Narciso Rodriguez นะคะ For Her ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ อี ดี พี นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี African Orange Flower ค่ะ Osmanthus Bergamot Musk Amber Vetiver Vanilla แล้วก็ Patchouli ค่ะ กลิ่นนี้เขาเปิดมาด้วย Vetiver แล้วก็ Patchouli นำเด่นมาเลยค่ะ คือตอนเปิดมาค่อนข้างจะฉุนเลยนะคะ คือคือต้องรอเขาเซตตัวสักพักเลยสัก สิบ นาที สิบห้า นาที กลิ่น Vetiver แล้วก็ Patchouli จะเบาลง ความหอมบางๆของดอก Orange Flower จะค่อยๆหอมบางๆขึ้นมา เราคิดว่าตอนเปิดเข้ามาเขามีความติดขมด้วยแบบมีความขมปลายๆนะคะ พอเขา dry down ลงแล้วก็จะเป็นกลิ่น มัสก์หอมบางๆติดผิวค่ะ แต่ด้วยความแบบช่วงที่เขาเปิดมาแบบเขาฉุน Vetiver แล้วก็ Patchouli ที่แบบหนักไปหน่อยทำให้เราแบบไม่ไม่เคยได้ใช้เขาเลย แล้วเขาก็มีวานิลาด้วย เราแบบจับกลิ่นวานิลาไม่ได้เลย คือแบบวานิลาคือแบบมาแบบเบาบางมากนะคะ แล้วก็ กลิ่นเขาหลักๆก็จะเป็น vetiver แล้วก็ patchouli ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบชอบแบบ แนว vetiver แบบ dark patchouli แบบ dark dark หน่อย หรือว่ามีความ musky ที่ผสมกับ patchouli vetiver น่าจะชอบตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เราบอกเลยว่าเขาไม่หวานเลยนะคะ ไม่หวานเลย ตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้มาจากบ้าน Giorgio Armani ค่ะ เป็น Di Gioia Light ค่ะ ตัวสีเหลืองนะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมีเบอร์กามอตค่ะ gardenia jasmine white musk แล้วก็มี woody note เข้ามาค่ะ กลิ่นนี้เขาเปิดมากับความหอมของ gardenia เลย gardenia คือดอกพุดนะคะ แล้วก็ jasmine ก็คือดอกมะลินั่นเอง ด้วยความที่เขามีเบอร์กามอตเป็น top note ทำให้ตอนเปิดเขามีความสดชื่นปนมาด้วยค่ะ ผ่านไปสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ เบอร์กามอตก็จะค่อยๆหายไปเหลือแต่ความดอกไม้ขาว gardenia jasmine ค่ะ หอมปน white musk ค่ะ กลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นดอกมะลิดอกพุดคือทำให้เรานึกถึงแบบคุณแม่คุณแม่อีกแล้ว <laughs> คุณแม่คุณยายนะคะ ที่ใส่ชุดสีขาวนะคะกำลังจะไปทำบุญที่วัด คือกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่มีความอ่อนโยน มีความธรรมะธรรมโมมากๆเลย ก็ใครนะคะที่มองหา ของขวัญวันแม่นะคะ ซื้อให้คุณแม่ให้คุณยายเราคิดว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะค่ะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบโตหน่อยเป็นผู้ใหญ่หน่อยที่แบบมีความน่ารักมีความใจดีค่ะ กลิ่นถัดมานะคะเป็น Fresh ค่ะ ชื่อกลิ่นว่าสาเกค่ะ เป็นแบบ อี ดี พี ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Ginger ค่ะ Grapefruit White Peach Lotus Lily Osmanthus Musk Sandalwood แล้วก็วานิลาค่ะ กลิ่นนี้เขาเปิดมาแบบเปรี้ยวๆ แป้งๆนะคะ ความรู้สึกเหมือน แบบเราได้กลิ่นนี้ตอนเด็กๆเป็นแป้งที่คุณพ่อชอบใช้นะคะ เพื่อนๆจำแป้งกระป๋องสีขาวแถบสีน้ำตาลได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ แป้งตัวนั้นชื่อว่า Top Country ถ้าเกิดว่าเราขึ้นรูปให้ดูทุกคนจะจำได้เลยว่า อ๋อ แป้งตัวนี้นี่เอง เราว่ากลิ่นเขาแบบนั้นเลย ฉีดแล้วแบบนึกถึงวัยเด็กตอนแบบพ่ออาบน้ำเสร็จ แล้วก็ทาแป้งออกมาจากห้องน้ำ แม้ว่าโน้ตของเขานะคะจะมีพีช มีวานิลา แต่ว่า เขาไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ พีช วานิลา คือแบบบางมากๆเลย แบบเราแทบจะไม่ได้กลิ่นเลย เขามีความแป้งนะคะ อมเปรี้ยว แล้วก็ตามมาด้วยโลตัสค่ะ แล้วก็ออสแมนตัสนะคะ คือ ตัวนี้เราได้เขามาตอนที่เขาเซลล์ แล้วเราอ่ะก็ไปอ่านรีวิวสำหรับคนที่ซื้อไปแล้ว แล้วเขาแบบกลับมาเขียนรีวิวอย่างเงี้ย คือรีวิวเขาดีมากเลยแบบสี่ดาวแล้วเราเลยตัดสินใจซื้อขวดใหญ่มาเลย แล้วพอได้มาเท่านั้นแหละคือ อ๋อ ก็คือเออนะ ก็อย่างว่าแหละน้ำหอมมันเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลนะคะ ก็คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ type เรา ก็เสียดาย ก็แอบเสียดายอยู่ แต่ว่าก็ยังดีที่ได้มาตอนที่เขาเซลล์ค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ เป็นของ Tom Ford ค่ะ กลิ่นชื่อว่า Noir de Noir ค่ะ ตัวนี้เป็น Body Spray นะคะ คือโน้ตหลักๆของเขาก็จะเป็นประมาณ Warm Spicy Patchouli นะคะ ก็จะประมาณนี้ คือตัวโน้ตที่เราไปเอามาให้เพื่อนๆ ก็คือเป็นโน้ตของน้ำหอมเขา แต่ว่า ตัว Body Spray ของเขาก็จะแบบกลิ่นน่าจะแบบใกล้ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าเราแบบไปหาหาโน้ตของ Body Spray ไม่เจอ เจอแต่ตัวโน้ตที่เป็น Perfume ค่ะ ตัวนี้เราซื้อมาด้วยความผิดพลาด คือตลกมาก ตอนที่ไปซื้อมา ตอนที่ตัวเองลองอะ ตัวเองลองกลิ่น เอ่อ Extreme Noir แต่พอหยิบมา ดันหยิบ Noir de Noir มา พอกลับมาถึงบ้านเท่านั้นแหละว่า เราก็คิดว่า ทำไมกลิ่นนี้มันไม่เหมือนกับกลิ่นที่ตัวเองฉีดตอนแรก เอาไปเอามา เราเลยก็เลยแบบลองไป search หาดู แต่ว่าตามเราก็จำจำชื่อกลิ่นแรกที่ตัวเองฉีดไม่ได้ด้วยซ้ำ ลืม แต่แต่จำได้ว่าแบบเขาเหมือนมีตัว E จำได้แค่ตัวเดียว เหมือนมันมีตัว E นั่นแหละ มันก็คือ Extreme Noir ค่ะ แล้วก็แบบขวดเขาตั้งอยู่ใกล้ๆกัน แล้วเราก็แบบไปหยิบเอาขวด Noir de Noir มา ซึ่งมันไม่ใช่ขวดที่ตัวเองอยากได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนได้ด้วย เพราะว่าตอนที่เราไปซื้อเราไปที่ outlet แล้วทีเนี้ยไอ้ตัว outlet ที่เราไปกับเพื่อนอะคือมันไกลจากบ้านมากเลย คือแบบนานๆไปกันที ก็แบบไม่ได้แบบ มีเวลาแบบไปเปลี่ยนเขาหรือว่าเอาไปคืนเอาไปก็ยังไงล่ะ ก็คือได้มาแล้วเนาะ ก็เลยแบบโอเค เก็บเขาไว้แล้วกัน ก็คือกลิ่นเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ soft spicy patchouli แล้วก็มีความ powdery บางๆ เราคิดว่าแบบ เขามี saffron ด้วย saffron เราคิดว่ามันไม่เข้ากับเราเลย คือว่า ถ้าเป็นหนุ่มๆฉีดน่าจะดีกว่านะคะ กลิ่นนี้เราแนะนำให้เป็นผู้ชายใช้ดีกว่า มันแบบให้ความรู้สึกแบบเท่ มีคลาสแบบแล้วก็แบบเซ็กซี่เบาๆด้วย ตัวถัดมานะคะเป็น Bulgari Omnia Paraiba ค่ะ ตัวนี้โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Passion Fruit ค่ะ Bitter Orange Passion Flower Gardenia Cocoa Pod แล้วก็ Vetiver ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราเคยรีวิวไปแล้วใน อี พี Bulgari ห้า กลิ่นสุดป๊อป เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ เพื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจตัวอื่นๆ เราก็มีรีวิวนะคะ สำหรับตัวนี้เรารู้สึกว่าเขามีความสบู่ มีความ soapy มากๆเลย แล้วก็มีความ vetiver ที่หนักไปหน่อย เขาให้ความรู้สึกแบบน้ำหอมปรับอากาศในโรงแรมในบ้านค่ะ เราแบบเรารู้สึกว่า เขาเป็นน้ำหอมปรับอากาศมากกว่าที่จะเป็นน้ำหอมที่จะแบบจะมาอยู่บนตัวเราอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราฉีดแล้วแบบเวียนหัวมากเลยสำหรับตัวนี้ก็คือแบบ ไม่เคยใช้เขาเลยตั้งแต่ได้เข้ามาแบบเคยฉีดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนใหญ่เราจะแบบหยิบตัวอื่นมาใช้ซะมากกว่าสำหรับตัวอ่า Bvlgari Omnia นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีแดงนะคะ เราจะชอบสีขาวกับสีแดงมากกว่าค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็น Britney Spears Midnight Fantasy ค่ะ เป็นแบบ อี ดี พี นะคะ ตัวนี้โน้ตหลักๆของเขาก็จะแบบ fruity มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Plum Sour Cherry Raspberry นะคะ Orchid Iris Freesia Vanilla Amber แล้วก็ Musk ค่ะ เราเชื่อว่าตัวนี้เป็นเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆหลายๆท่านเลย สำหรับตัวนี้นะคะ เราว่าเขาแบบหวานแหลมไปหน่อย มีความ fruity มากๆ คือเขาแบบหวานแหลมเลยใครนะคะ ที่ชอบน้ำหอม fruity หนักๆ ก็น่าจะชอบตัวนี้ แต่สำหรับเราแล้วเราคิดว่าเขา remind เราตอนสมัยเรียนแบบตอนเรียนมัธยมเวลาเราเดินผ่านร้านน้ำหอมที่เขาแบ่งขายเป็นซีซีค่ะ น้ำหอมแบบ เป็นน้ำหอมที่แบบหอมมากๆแบบแหลมๆตามห้างนะคะ ตามตลาดนัดสำหรับใครนะคะที่กำลังจะตัดสินใจ ซื้อ Midnight Fantasy เราแนะนำให้ลองเปรียบเทียบกับ Juicy Couture ดู เราคิดว่า Juicy Couture เขาแบบจะกลมกล่อมมากกว่า Britney Spears แต่ว่าราคาเขาก็อาจจะสูงกว่านี้หน่อย แต่ว่าในไลน์ของ Britney Spears อืม Midnight Fantasy เท่านั้นนะคะ ที่เราไม่ไม่แบบไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ชอบเขาเท่าไหร่ คือเราเราแบบไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่ได้เกลียดเขานะทุกคน เรามีอีกตัวหนึ่งเป็น Midnight ตัวสีชมพูค่ะ เราลืมชื่อเขา นั่นแหละ แต่ว่าตัวสีตัวสีชมพูนั้นน่ารักนะ เราชอบ แต่ว่าเพียงแต่ตัวนี้เราไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ เพราะว่าแบบมันแหลมมันหวานจนเกินไปค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ มาจากบ้าน Tom Ford ค่ะ ชื่อกลิ่นว่า Rose de Chine ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ อี ดี พี นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Chinese Peony ค่ะ มี Rose มี Myrrh นะคะ มี Labdanum ค่ะ Tom Ford ตัวนี้เรา blind มาอีกเช่นเคย คือแบบดูรีวิวมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของคุณโมเมด้วย ยิ่งแบบไปดูของคุณโมเมมา เราบอกเลยว่า มันต้องไหมอะแม่รีวิวเราก็ต้องแบบเราต้องซื้อแล้วไหมอะ <laughs> แล้วก็ไปดูแบบ อ่า รีวิวนะคะของ อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านเลย เราแบบไปดูมาเยอะมาก แล้วเราก็แบบตัดสินใจซื้อเลย เพราะว่าแบบไม่ได้มีแบบไม่ได้มีเวลาไปเดินห้าง ก็เลยแบบโอเคซื้อเลยค่ะ แต่พอได้เข้ามาเท่านั้นแหละ คือแบบฉีดแล้วฉีดอีก คือบอกกับตัวเอง บอกกับตัวเองว่านี่คือ Tom Ford เลยนะ คือ คือ คือนี่คือ Tom Ford เลย สุดท้ายคือต้องบอกกับตัวเองว่า ถ้ามันใช่ มันชอบ ทำไมเราต้องพยายาม เราต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ เพื่อนๆเคยไหมอะซื้อแบบน้ำหอมราคาแพงมา แล้วดันไม่ชอบ แต่ยังฝืนบอกตัวเองว่า นี่คือแบรนด์ มันคือแบรนด์ แบรนด์แบบดีไซเนอร์เลยนะ คือแบบเซเลบริตี้เขาใช้ อินฟลูเอนเซอร์เขาใช้ ทั้งทางที่มันแบบ มันไม่ใช่ มันไม่ชอบ คือกลิ่นนี้เขาแบบ amber จัดมากๆค่ะ คือเรารู้สึกว่าเขา spicy มากๆเลย บวกกับกลิ่นกุหลาบที่ มันไม่ใช่กุหลาบที่เราคิดไว้ เรารู้สึกว่ากุหลาบเขาเป็นแบบโอโรสอะ เป็นกุหลาบแก่ เป็นกุหลาบที่เก่าแล้วที่กำลังเฉา คือดมยังไงก็ไม่หอมอะทุกคน คือแบบเขาเขาไม่มีความหวาน เขาไม่มีความสดใสเลย มีแต่ความแบบ spicy amber คือแบบหลักๆเลยที่เราจับได้นะคะ ใน ใน Tom Ford นะคะ Private Blend ค่ะ เราแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่าห้ามอย่า blind เขาเด็ดขาดเลย เพราะว่าทุกกลิ่นในไลน์นี้คือแบบเขา unique มากๆเลย แต่ ยังว่านะคะ คือแบบโชคดีอย่างหนึ่งที่อเมริกา คือแบบเขาแบบคืนของได้ คือปกติเราซื้อน้ำหอมซื้ออะไรมาเราก็ไม่ได้แบบไม่ไม่เคยคืนเขาหรอก ถ้าเกิดไม่ชอบก็แบบจะเก็บจะเก็บไว้ แต่พอมาตัวนี้แบบดูราคาแล้วแบบสองร้อยแปดสิบห้าเหรียญ คือเป็นหมื่นเลย คือแบบแพงอะ แล้วก็แบบตัวเองไม่ชอบด้วย เราเลยแบบตัดสินใจคืนเลยค่ะ คืนเขาเลย แล้วก็แบบไปซื้อตัวอื่นดีกว่า ก็นะคะ อย่างว่าชอบเขา แต่อาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะ กลิ่นถัดมานะคะ มาจากบ้าน Jo Malone ค่ะ English Pear and Freesia ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบโคโลนะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Pear ค่ะ มี Melon Freesia Rose Patchouli แล้วก็ Amber นะคะ Jo Malone English Pear and Freesia ตัวดังที่สาวๆตกหลุมรักใครๆก็พูดถึงใครๆก็ว่าหอมนะคะ ตัวนี้เรา blind มา แล้วก็ blind มาแบบไม่ลังเลเลย เพราะว่าผู้หญิง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าหอม คือเราตัดสินใจซื้อเลยค่ะ ขวดใหญ่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แบบไม่ลังเลเลย แต่พอได้มาเท่านั้นแหละ เรารู้สึกว่า ไม่น่าเลยอ่ะ ไม่น่าซื้อขวดใหญ่มาเลย น่าจะแบบซื้อเซตทดทดลองมาลองก่อน เขาเปิดมาด้วย freesia เลยค่ะ แบบเป็น freesia แบบสดๆบน powdery เราไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นแพรขนาดนั้นนะคะ ที่เด่นๆเลยก็จะเป็น freesia หลักๆเลย คือเราได้กลิ่น freesia ที่มีความสด มีความจริงมากๆเลย เหมือนแบบเดินออกไปเด็ดดอก freesia ข้างนอกมาอย่างนั้นเลย แบบมีความธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วเราก็คิดว่าเขามีความแบบ powdery แล้วก็ติดขมปลายๆด้วย เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราแบบถึงได้ได้แบบได้กลิ่นของความแบบ แบบขมๆปลายๆของเขาด้วย พอเขา dry down ลงนะคะ เขาก็จะมีความเปรี้ยว เราคิดว่าความเปรี้ยวนิดๆนี่มาจาก ลูกแพรนะคะ แบบแทรกเข้ามาแล้วก็บวกกับ powdery ที่ยังคงอยู่ และเขานะคะก็ไม่ค่อยจะติดทนสักเท่าไหร่ คือแบบอยู่ประมาณแค่แบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองก็ไปแล้ว เรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยชอบ combination ของเขาสักเท่าไหร่ คือแบบมันไม่ได้แบบ มีอะไรแบบตื่นเต้นขนาดนั้น แบบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราซื้อเข้ามาด้วยความคาดหวังที่สูงจากการดูรีวิวที่แบบใครๆก็แบบว่าหอมนะคะ แต่ว่าใครนะคะที่ชอบ Freesia ก็อาจจะชอบ แต่ว่าถ้าสาวๆท่านใดนะคะที่แบบ แบบมีความรู้สึกเหมือนเราอะคือแบบไม่ได้ชอบ Freesia ของ Jo Malone เราแนะนำให้ไปลอง สี่ อี ดี พี นะคะ เรารู้สึกว่าเราชอบ combination ของ Freesia ของ สี่ อี ดี พี มากกว่าตัว Jo Malone English Pear and Freesia ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Jo Malone เขาเป็นโคโลนค่ะ คือเขาแบบไม่ค่อยติดทนสักเท่าไหร่ คือแบบอยู่แค่ประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นเอง เหมาะกับสาวๆที่แบบชอบความธรรมชาติ ชอบความบางเบานะคะ คือแบบเป็น เป็นความแบบบางเบา เป็นความธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราติดเรื่องราคาเขานิดนึง คือแบบเขาเป็นโคโลน คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เหรียญ คือถือว่าแพงเลยนะทุกคน ถือว่าแพงเลย ถ้าเทียบกับตัว perfume ของอ่าหลายๆแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Chanel Giorgio Armani หรือว่า Dior ซึ่งแบบตัว perfume ของเขาอะแบบราคาประมาณเดียวกันเลย เราคิดว่า มันไม่ค่อยคุ้มค่ากับเงินที่ซื้อสักเท่าไหร่ มันแบบ overprice ไปหน่อยหนึ่งค่ะ กลิ่นถัดมาค่ะเป็น Chanel Chance นะคะ ตัวนี้เป็น อี ดี พี ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Jasmine Pink Pepper นะคะ Amber แล้วก็ Patchouli ค่ะ จริงๆแล้ว Chanel Chance อี ดี พี เขาหอมนะคะทุกคน แต่ว่าเราคิดว่าเขายังไม่เหมาะกับช่วงอายุเราเท่านั้นเอง เขามีความหรูหรา มีความมาดามมากๆเลย มีความแบบ White Floral Patchouli แล้วก็มีความ Spicy แบบนวลๆของ Amber เข้ามาด้วย ตัวนี้เราเคยฉีดแล้วก็แบบเดินไปในบ้านแฟนแล้วน้องแฟนทักว่าแบบเพื่อนพ่อมาบ้านหรอ หลังจากนั้นเราก็แบบไม่ได้ฉีดอีกเลย ก็คือจริงๆแล้วตัวนี้หอมนะคะ แบบแต่ว่าเขาแบบจะเป็นน้ำหอมของช่วงอายุสักหน่อยแบบคือแบบเป็นน้ำหอมแบบในช่วงอายุที่แบบผู้ใหญ่หน่อย คือแบบภูมิฐานมีมาดนะคะ คือแบบ คือค่อนข้างจะหอมเลยแบบมีความเป็นมาดาม แบบมีความหรูหรา มีความร่ำรวยประมาณนี้เลย กลิ่นถัดมานะคะ กลิ่นสุดท้ายแล้วค่ะ เป็น Burberry London for Her ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ อี ดี พี นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Honeysuckle ค่ะ Tangerine Rose Jasmine นะคะ Peony Musk Sandalwood แล้วก็ Patchouli ค่ะ กลิ่นนี้เขาเปิดมาด้วยความ White Floral ปนกับความ Citrus นะคะ มีความส้มเบาๆ แต่เขาก็แบบไม่ได้ดอกไม้ขาวแบบไม่ได้มะลิจ๋าขนาดนั้นนะคะ ในตอนเปิดเขาก็จะมี Peony มี Rose นะคะ ปนๆมาด้วย แต่พอเขา dry down ลงแล้วกลิ่นที่ชัดๆของเขาเลยก็คือกลิ่นมะลิกับ Peony ค่ะ เขาเป็นกลิ่นที่มีความ feminine นะคะ มีความโตหน่อย มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความภูมิฐานนะคะ มีความเคร่งขรึมค่ะ เราไม่เคยหยิบเขามาฉีดเลย เพราะว่าซื้อมาผิดอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ซื้อมาผิดอีกแล้ว คือแบบเราตั้งใจว่า จะซื้อตัว Burberry Brit for her แต่ว่าดันซื้อตัวนี้มา แต่ก็ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าตัวนี้แบบเหมาะกับคุณแม่มาก แบบเป็นกลิ่นที่แบบน่ารัก เป็นกลิ่นที่แบบหอมแบบเป็นกลิ่นแบบติดผิวแบบคุณแม่ แล้วว่ากลิ่นนี้น่ารักมากๆเลยสำหรับเป็นของขวัญวันแม่ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแล้วก็ แชร์ประสบการณ์การ blind น้ำหอมตัวดังนะคะ ที่สาวๆชอบแต่เราดันไม่ชอบนะคะ มีตัวไหนนะคะที่เพื่อนๆชอบหรือว่าไม่ชอบเหมือนกันใน list ของเราหรือเปล่า ก็อย่าลืมแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันในคอมเมนต์นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับน้ำหอมขวดถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย